สวัสดีครับ ตามที่ Facebook นะครับเป็นโซเชียลยอดนิยมนะครับที่คนทั่วโลกนิยมใช้กันนะครับ เราก็จะมาทำเว็บแอปของเรานะครับให้เป็นหน้า Login สไตล์ Facebook นะครับแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เพื่อให้เว็บแอปของเรามีความน่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มเติม เสร็จแล้วไปที่สคริปต์ของ Google App นะครับ เพื่อจะทำการสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดหน้านะครับสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สเต็ปแรกเราก็มากำหนดชื่อโครงการนะครับ คลิกไปที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับผมจะตั้งชื่อเป็น Login นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เรียบร้อยนะครับ ชื่อก็ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับฟังก์ชัน my function นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็น do get นะครับ แบบนี้นะครับตัว G ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งในวงเล็บปีกกานี้นะครับ พิมพ์ R ขึ้นมาเลือก return นะครับ จากนั้นพิมพ์ h นะครับ html service แล้วก็พิมพ์ dot นะครับ แล้วก็มาเลือก create template from file นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็ single quote นะครับ พิมพ์คำว่า index ลงไป จากนั้นเอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหลังสุดนะครับเคาะ enter ลงมาแล้วพิมพ์ dot นะครับ เลือกเป็น evaluate นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหลังสุดกด enter พิมพ์ dot ลงไปอีกนะครับ แล้วก็เลือก add meta tag นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนนะครับแถบนี้ลงมาแล้วก็มา copy viewport นะครับ มาจนถึง scale เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในวงเล็บนะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้หลังวงเล็บกด enter ลงมาแล้วพิมพ์ dot อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเลื่อนมาล่างสุดเลือก set x frame option mode นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็เลื่อนแถบนี้ลงมานะครับ เลื่อนแถบล่างมาขวามือสุด แล้วก็ก๊อปตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ มาจนถึง allow all นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ครบเลยนะครับ ถ้าไม่ครบก็ต้องพิมพ์เพิ่มนะครับ Ctrl C ครับ แล้วก็นะครับ Ctrl V ลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับฟังก์ชัน do get จากนั้นนะครับให้สร้างฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ พิมพ์คำว่าฟังก์ชันนะครับเคาะวรรคแล้วก็นะครับเป็น include นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไฟล์ลงไป จากนั้นเอาเคอร์เซอร์มาไว้นอกวงเล็บพิมพ์ปีกกาเปิดปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ return นะครับ html service นะครับ dot นะครับ จากนั้นให้มาเลือก create html output from file นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไฟล์ลงไปนะครับ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหลังสุดพิมพ์ dot ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก get content นะครับ วงเล็บเปิดปิด โอเคนะครับ ในฟังก์ชัน do get เราจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ฟังก์ชัน คือฟังก์ชัน do get กับฟังก์ชัน include นะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปสร้างไฟล์ index ขึ้นมานะครับ วิธีการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เลือก html คลิกครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ index นะครับ แล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นลบโค้ดทั้งหมดทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับกดบวกอีกครั้งหนึ่งครับ เลือก html นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นพิมพ์ css นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ แล้วก็ลบโค้ดทิ้งหมดเลยเช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งของไฟล์ css นะครับ ให้พิมพ์ tag style นะครับ style นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash style นะครับ style เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดแท็ก จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางระหว่าง style นะครับเคาะ enter ลงมานะครับ ทีนี้ผมจะแชร์โค้ดไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็ไปเปิดลิงก์นะครับ พอเปิดลิงก์เสร็จนะครับ มันจะพาเรามาที่ GitHub แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าอยู่ด้านบนตรงนี้มันจะเป็น ซี เอส เอส นะครับ เราก็มาที่ raw นะครับ คลิกไปที่ raw แบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ ก็คือ copy โค้ดทั้งหมดเลย จากนั้นกด back หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ เอาเคอร์เซอร์มาวางตรงสไตล์ตอนนี้นะครับ style slash style แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บรรทัดนะครับสำหรับ ซี เอส เอส จากนั้นกลับมาที่นะครับ GitHub ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็น index dot html อยู่ตรงนี้นะครับ ให้จิ้มไปที่ raw อีกครั้งหนึ่งนะครับ Ctrl A Ctrl C ครับ Copy โค้ดทั้งหมดเลย จากนั้นนะครับกลับมาที่ไฟล์ index ครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบสอง บรรทัดนะครับ ซึ่งโค้ดนี้ก็ได้ทำการปรับแต่งโค้ดเรียบร้อยนะครับ โดยต้นฉบับของโค้ดนะครับก็มาจากนะครับ YouTube นะครับ เครดิตก็คือเว็บนะครับ Explained ตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่เครดิตไว้ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราวางโค้ดลงไปนะครับ เราก็นะครับทำการทำให้เป็นเว็บแอปครับ โดยการกดปุ่มบันทึกก่อน เสร็จแล้วนะครับมาที่เมนูการทำให้ใช้งานได้คลิกครับ แล้วก็มาที่เมนูแรกนะครับ เพื่อสร้างเป็นเว็บแอปก่อนนะครับ คลิกลงไป จากนั้นคลิกไปที่รูปฟันเฟืองครับ แล้วก็เลือกเว็บแอปครับ เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นครับเป็นทุกคนครับ คลิกครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ พอเราคลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ มันก็จะทำการนะครับ deploy ให้เป็นเว็บแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้ลิงก์นะครับ คือลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ที่ใช้งานจริง ในที่นี้ให้คลิกเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ จากนั้นเราจะเชื่อมไฟล์ ซี เอส เอส นะครับ ให้มาทำงานร่วมกับไฟล์ index นะครับ โดยนะครับให้มาบรรทัดที่ สิบสอง นะครับ ก่อน slash head ตรงนี้นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้ เคาะ enter ลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์แท็กเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ question mark นะครับ เครื่องหมาย asterisk นะครับ เท่ากับนะครับ เคาะวรรคแล้วพิมพ์คำว่า include นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็ใส่ single quote เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งก็คือชื่อนี้แหละนะครับ เอามาพิมพ์ใส่ตรงนี้ เคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์เครื่องหมาย question mark แล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับคำสั่งนี้จะเป็นการนะครับ include ไฟล์ ซี เอส เอส เข้ามาทำงานกับ เอช ที เอ็ม แอล นั่นเองนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ พอกดปุ่มบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาก่อนนะครับ ก็มาที่การทำให้ใช้งานได้ครับ ไปที่การนำทดสอบไปใช้งานครับ คลิกครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ลิงก์ทดสอบครับ พอคลิกไปที่ลิงก์ทดสอบโอเคนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เกือบดีแล้วครับอ่าแต่ตัวนี้นะครับ เราจะนะครับไม่ให้โชว์โค้ดทำยังไงนะครับอ่าตรงนี้ก็เสร็จสิ้นไปก่อนนะครับอ่าก็ทำการลบนะครับบรรทัดนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้โชว์เครดิตเฉยๆนะครับว่าที่มาที่ไปของโค้ดนี้มาจากไหนนะครับ ก็จะลบทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เราก็มา refresh นะครับ โอเคนะครับ หายไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับจริงๆตรงนี้นะครับคำว่า Facebook ตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นนะครับเป็นข้อความรูปภาพนะครับ ที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เราจะเอาข้อความนั้นมาใส่ตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปเว็บ Facebook จริงๆนะครับ ที่เป็น facebook dot com จริงๆนะครับ เนี่ยผมก็จะเข้าไปที่ Facebook นะครับ เนี่ยมันก็จะเห็นหน้าตาของ Facebook จริงๆนะครับ facebook dot com นะครับ ทีนี้ผมอยากได้ข้อความตรงนี้นะครับ Facebook ตัวนี้นะครับ ผมก็จะคลิกขวา แล้วก็นะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับของ Facebook เลยนะครับ คัดลอกที่อยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับมาที่โค้ดนะครับ บรรทัดที่นะครับ เราจะใส่รูปภาพนะครับเดี๋ยวมาดูซิบรรทัดไหนนะครับ รูปภาพเนี่ยบรรทัดที่สิบ สิบแปดนะครับ img src นะครับ เอาเคอร์เซอร์ใส่เข้าไปในเครื่องหมาย double quote ตรงนี้แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เพื่อเราจะโชว์นะครับโลโก้ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ ลอง refresh ดูครับ อ่าโอเคนะครับ สวยงามนะครับ เลียนแบบของจริงนะครับ นี่คือหน้าตาของจริงนะครับ หน้าตาของจริงนะครับ ภาษาไทยสมัครเข้าสู่ระบบทุกอย่างนะครับ ข้างล่างก็ Meta สองพันยี่สิบสอง นะครับ เนี่ยของเราก็ Meta สองพันยี่สิบสอง สมัครเข้าระบบภาษาไทยอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ทำการนะครับ Copy คำสั่งพวกนี้แหละนะครับ เอามาเลียนแบบให้มันเหมือนเป๊ะเลยนะครับ แทบจะดูไม่ออกนะครับว่า Facebook ซึ่งถ้าดูง่ายๆนะครับ ถ้า Facebook จริงนะครับ เราจะเห็นโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็น favicon นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ข้างบนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเว็บแอปของเราเห็นไหมครับ มันจะมีแอปนี้สร้างโดยผู้ใช้อื่นไม่ใช่ Google นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บแอปนะครับ แต่หน้าตาเนี้ยนะครับเหมือน Facebook เป๊ะเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับไปพัฒนาต่อนะครับ ถ้ากรอกช่องนี้นะครับกับรหัสนี้กดปุ่ม Login นะครับ เราก็ให้ Login เข้าไปใช้งานนะครับ ในเว็บแอปของเราได้เลยนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนะครับ สไตล์นี้ก็มาลองทำดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ